อายาการไม่ได้ทําหน้าที่เฉพาะในชั้นศาลเท่านั้นนะครับแต่ยังมีบทบาทสําคัญในการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือประชาชนติดตามพักิจกิรใกล้ตัวในรายการ3นาทีกับอายาการแผ่นดินครับ สำหรับประชาชนนะครับบางทีประชาชนส่วนใหญ่นะครับยังไม่ทราบว่าสํานักงานอายการคุ้มครองสิทธิ์ให้ความช่วยเหลือ,อแก่ประชาชนหรือว่าแก่ทุกท่านได้ยังไงบ้างนะครับวันนี้ขออนุญาตมายกตัวอย่างให้สักเล็กน้อยนะครับเป็นบางส่วนนะครับอ,อย่างเช่นกรณีการร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกนะครับอะไรก็คือหมายถึงกรณีที่มีบุคคลในบ้านนะครับเสียชีวิตนะครับมีบุคคลในบ้านเสียชีวิต เขายังผู้ตายมีทรัพย์สินยังไม่สามารถจัดการหรือว่าไม่สามารถจําหน่ายใจโอนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินเงินฝากหรือว่าแม้แต่รถยนต์รถจักรยานยนต์ต่างๆเหล่านี้นะครับยังไม่สามารถจัดการได้นะครับต้องมีการร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกก่อนก็คือยื่นคําร้องไปที่ศาลซึ่งคําร้องดังกล่าวนี้นะครับสำนักง,งานอายการคุ้มครองสิทธิ์จะรับดําเนินการให้นะครับหากประชาชนเข้ามาติดต่อนะครับซึ่งบางท่านอากาศจะยังไม่ทราบ ในกรณีต่อมาการร้องขอตั้งผู้อนุบาลน,นะครับกรณีที่มีบุคคลในบ้านนะครับเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับไม่สามารถทํำธุรกรรมหรือว่าทํานิติกรรมทางการเงินหรือว่าจัดการทรัพย์สินได้นะครับท่านก็สามารถที่จะร้องขอตั้งเป็นผู้อนุบาลได้นะครับในกรณีนี้ก็สามารถเข้ามาติดต่อยื่นเรื่องได้ที่สํงงานักงานอายการคุ้มครองสิทธิ์ได้เช่นเดียวกันนะครับลำดับถัดมานะครับก็จะเป็นกรณีตั้งผู้ปกครอง กรณีที่เด็กนะครับผู้เยาว์ไม่มีผู้ปกครองผู้ปกครองอาจจะเสียชีวิตนะครับแต่การที่จะไปติดต่อโรงเรียนติดต่อท,ทําธุรกรรมทํานิติกรรมต่างๆค่อนข้างยากนะครับอาจจะต้องอมีการร้องขอตั้งญาติผู้ใดคนหนึ่งนะครับเป็นผู้ปกครองเด็กผู้เยาว์คนนี้นะครับซึ่งทางสํานักง,งานอายาการคุ้มครองสิทธิ์เราก็ดําเนินการให้นะครับอีกอย่างนะครับอีกกรณีสําคัญซึ่งเป็นกฎหมายใหม่มานะครับกรณีขอ เรียกค่าสินใหม่ทดแทนในกรณีที่ประชาชนหรือท่านตกเป็นผู้เสียหายต่อชีวิตร่างกายหรือว่าอนามัยชื่อเสียงนะครับท่านอาจจะถูกมิ่นประมาทถ,ถูกทำร้ายร่างกายหรือแม้แต่คดีขับรถประมาทนะครับต่างๆเหล่านี้ท่านซึ่งเป็นผู้เสียหายนะครับท่านมีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าเสียหายจากผู้กระทําความผิดอยู่แล้วนะครับแต่กรณีนี้ท่านไม่ต้องไปฟ้องแพ่งเองไม่ต้องเสียค่าขึ้นศาลนะครับเพียงท่านติดต่อที่สํานักง,งานอายการคุ้มครองสิทธิ์อายการ ให้คำปรึกษาแก่ประชาชนทุกเคสนะครับด้านกฎหมายนะครับบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ